สวัสดีครับ ผมชื่อวิทย์คำวานครับ ผมมาทำงานอยู่เมืองไทยนี่ห้าปีแล้วครับ อยากจะได้เงินมาไปเลี้ยงแม่แล้วก็มารักษาตัวเองให้หายดีด้วยครับครับ
ที่ปวดที่ว่านั่นคือโรค
เป็นไส้เลื่อนครับ
เป็นไส้เลื่อน
วันนี้ฉันสำคัญ กับใจเธอหรือเปล่า
นอกจากจะมาเมืองไทยเพื่อทำงานส่งเงินไปให้แม่แล้ว ความฝันของวิทย์คืออะไรครับ
อยากจะเป็นนักร้องครับ
อยากจะเป็นนักร้อง
ครับ
เคยตั้งใจจะมาออกรายการกิ๊กดูแล้วด้วยตกลงได้ออกรายการกิ๊กดูไหมครับ
ไม่ได้เลย
อ้าวทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าต้องโอนเงินให้เขาสี่พันก่อน
โอนไหม
โอนให้เขาตอนนั้น <laughs> ตอน
โอนทันทีเลย สี่พัน คุณผู้ชมครับ อันนี้คือไม่ใช่ทีมงานกิ๊กดูแน่ๆนะฮะด้วยความที่เขาก็คงหลอกวิทย์นั่นแหละ
ครับ ครับ
ให้โอนเงินแล้วไปเจอกันที่หมอชิด
ถึงหมอชิดตอนบ่ายสาม
บ่ายสามยืนรอตั้งแต่บ่ายสามถึงกี่โมง
สองทุ่มนุ่น
สองทุ่ม
ครับ
ขับรถไม่รู้มันขับรถไปไหนยังไม่ถึงเลย
ยังไม่ถึงเลย